สวัสดีครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็มีน้องๆทักมาพี่ อย่าหายเงียบไปพี่ผมคิดถึง เล่าข่าวหน่อย <laughs> จริงเปล่าวะ <laughs> ก็เลยเก็บมาเล่าโน่นนี่นั่นนะครับ มันมีเรื่องเรื่องหนึ่ง เรื่องในคณะกรรมาธิการงบประมาณแผ่นดินนะครับ คนอาจจะรู้ หรือคนอาจจะไม่รู้นะฮะวันนั้นก็มีประชุมกัน คณะ อนุกรรมาธิการ งบประมาณนะครับ ก็มีสสหลายพรรคมีทั้งสสเพื่อไทยสสก้าวไกลในอดีต ที่โดนยุบไปแล้วนะก้าวไกลโดนยุบไปแล้วตอนนี้ก็ เปลี่ยนมาเป็นพรรค ประชาชนแล้วนะสมัยก่อนเขาก็ เป็นคณะกรรมาธิการงบประมาณในนามของ พรรคก้าวไกลนะฮะ ก็มีทหาร กองทัพทหารเนี่ยมาของบ30 ล้าน ของบ30 ล้านเพื่อจะมา ใช้ ในการสวนสนาม30 ล้านครับในการสวนสนาม ใช้งบสวนสนามมา30 ล้านบาทไทยเนี่ยก็มาของบประมาณแผ่นดินนะครับ แล้ว ขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะ พูดได้ดีมากคุณอะไรวะชื่ออะไรวะ คุณสสก้าวไกลนะ ชื่ออะไรวะผมก็จำไม่ได้นะผม ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่เป็นสสของก้าวไกลเนี่ย ก็ตั้งคำถาม กับทหาร ในคณะ อนุกรรมาธิการ พิจารณางบประมาณแผ่นดินเนี่ยถามมาว่าท่านใช้งบสวนสนามไป ขอไปตั้ง30 ล้านบาทเนี่ย มันคุ้มค่าเหรอ เพราะว่าท่านใช้งบไปเนี่ยท่านก็มา ยึดอำนาจ รัฐประหารยึดอำนาจ แล้วท่านสวนสนามเนี่ยท่านก็ปฏิญาณตนว่า จะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในระบบการปกครอง ประมาณว่า เขาจะมีคำปฏิญาณนะทหารเนี่ยนะข้าจะ รักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในระบอบประชาธิปไตยก็หมายความว่า ประชาธิปไตยไงใช่ไหมไม่ยึดอำนาจไงประมาณนั้นแล้วท่านก็มายึดอำนาจยึดแล้วยึดอีกยึดแล้วยึดอีกเนี่ย ประมาณนั้นก็เหมือนกับว่าก้าวไกลนี่เขาแซะไง แล้วท่านจะใช้งบประมาณ30 ล้านบาท ไปสวนสนามเพื่อ เพื่ออะไร ก้าวไกลนี่ขออนุญาตอวยนะใช้ได้เลยแซะ โดน ในขณะที่สมัยนี้แหละเพื่อไทยเขาก็ตรงๆนะอย่ามาด่าผมนะผมเรายังอวยทหารเนี่ย ทหารขออะไรมาก็ให้ยิ่ง บิ๊กทินพี่สุทินคลังแสงเนี่ยใช่ไหมเป็นรัฐมนตรี กลาโหมอยู่ไหมก็ มีอะไรก็พี่จัดให้อะไรประมาณนั้นนะสสเพื่อไทยก็พยายามจะเอาใจทหาร ปรากฏว่า พอสสก้าวไกลพูดบอกว่า ท่านของบไป30กว่าล้านบาทเนี่ยท่านก็ยัง ทำตามคำปฏิญาณตนท่านไม่ได้เลยจะรักษาไว้ซึ่งระบบประชาธิปไตยนู่นยังไม่ได้ท่านมายึดอำนาจเนี่ยนะ ทหารก็โมโหครับ ออกมาพูด ที่ผมยึดอำนาจเนี่ย ก็เพราะ นักการเมืองมันชั่ว ประมาณนั้นนี่เขาใช้คำพูดแบบโอ้โหแบบว่า บอกว่า เนี่ยใช้คำพูดนะที่ผมไปค้นมานะเพื่อนบอกว่าที่ เราจะก่อรัฐประหารเนี่ยกับคนชั่วเท่านั้น พูดในคณะกรรมาธิการเลย กับคนชั่วเท่านั้นแล้วก็หัวเราะด้วยนะมีการหัวเราะพวกขุนทหารทั้งหลายที่มาอยู่ในนั่งฟังในคณะ งบประมาณแผ่นดินเนี่ย หัวเราะเยาะเย้ยอีกสสเพื่อไทย ที่นั่งอยู่เป็นคณะอนุกรรมาธิการงบประมาณแผ่นดินอยู่กับก้าวไกลนี่อึ้งเลย เพื่อไทยนี่อึ้งเลยเฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ยขออนุญาตพูดคำหยาบ มึงอ่ะ ยึดอำนาจกูมาตั้ง2 ครั้งแล้วรัฐบาลเพื่อไทยอ่ะ โอ้แล้วมาพูดอย่างนี้อีกหาว่ากูเป็นคนช่วยเหรอ โอ้โห ก็เลยจบข่าวไทยรัฐครับ ปากพาจนครับ สรุปว่า งบประมาณ30 ล้านบาทที่ขอไปสวนสนามนี่ โดนแขวนเลยไม่อนุมัติ คณะอนุกรรมการที่การ งบประมาณแผ่นดินไม่อนุมัติงบประมาณสวนสนาม30 ล้านบาท เอาง่ายๆว่างานนี้ปากพาจนครับ ยึดอำนาจคนชั่วเท่านั้นไอ้เพื่อไทยนั่งโน้นชั่วหมดเลยใช่ไหมนั่งอยู่ในกรรมาธิการ <laughs> งบนี่ชั่วหมดเลยใช่ไหมโดนยึดอำนาจไป2 ครั้งเนี่ย ก็เลยเขาเรียกว่าปลาหมอตายเพราะปากแทนที่จะได้งบไปสวนสนามเท่ๆ30 ล้านกลับโดนแขวน ก็ไม่ให้นะเอาตรงๆไม่ให้นะครับจบข่าวไทยรัฐครับก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนนี่ ผู้คนอาจจะไม่รู้นะแต่ผมรู้ ผมนี่นักขุด ประจำหมู่บ้าน ก็สรุปว่าขอ30 ล้านบาท ไปสวนสนามเท่ๆหล่อๆ ก็ไม่ได้ แสดงความเสียใจด้วยนะครับเพื่อนๆเก็บมาเล่าครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าปลาหมอไตเพราะปากนะครับแทนที่จะปิยวาจาพูดจาดีๆหน่อยไปขอตังค์เขาเนี่ยนะ มาบอกเขาเป็นคนชั่ว กูยึดอำนาจกับคนชั่วเท่านั้นโอ้โห ชี้หายเลย โอเคครับ เก็บมาเล่า ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับข้อมูลนี้ ขอบคุณสสก้าวไกลที่เป็นอดีตไปแล้ว ย้ายพรรคไปแล้ว มีพรรคใหม่แล้ว กำลังใจครับทุกชีวิต